สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สิบ พฤศจิกายน ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้พวกเราไลออนนะคะ ได้มีการประชุมสามัญประจำเดือน ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ่อ วันนี้เราจะมี วาระการประชุม อ้อ เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าดิฉัน ดิฉันนะคะ เอ่อ ไลออนกรรณิกา อารีสมานวิชุลตา ตอนนี้สวมหมวก เลขาธิการสโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพค่ะ วันนี้สโมสรไลออนวังจันทร์กรุงเทพได้มาร่วมประชุม พร้อมด้วยสโมสรมหาจักรกรุงเทพ และสโมสรพระนั่งเกล้ากรุงเทพนะคะ สามสโมสร เรามีหัววาระการประชุม ที่สำคัญนะคะ คือ เอ่อ เรามีการรับสมาชิกใหม่นะคะ เอ่อ สโมสรวังจันทร์มีรับหนึ่งท่านนะคะ และส่วนสโมสรมหาจักรได้ข่าวว่ารับ หนึ่งถึงสองท่านนะคะ และอีกวาระหนึ่งที่สำคัญคือ เอ่อ ท่านผู้ว่าการไลออน สากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ร้อย ว่าที่ร้อยตรี อืม ธนกรเจงโงนะคะ ได้มาเยี่ยมนะคะ เยี่ยมสโมสรวันนี้ค่ะ ซึ่ง ซึ่งเราก็จะมีพิธีการนะคะ พิธีการ เอ่อ ต้อนรับสมาชิกใหม่ และ การเยี่ยม ผู้ว่า ผู้ว่าเยี่ยมสโมสรค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ